จงต้อนรับการกลับมาของข้า กำราบศัตรูให้สิ้น
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว ลองชิมดิดู
โอ้ลืมเปิดไมค์
ระวังพุ่มไม้ด้วย
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ระวังเขาของข้าให้ดี
3-2อย่าไปเล่นกับมันนะ สวย
สุดยอด
ลองชิมดิดู นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
กลางสาม บนไปแล้วนะไปบนแล้วนะไปบนแล้วนะ
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ ขอเช็คระยะหน่อย
An ally has been defeated.
โอ้ย ตัวแตก
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อื้อหือเหี้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
หน้าสั่นเลยกูช็อตนี้
Dragon and Slayer have appeared.
ขอตีคลิปหน่อยนะ
กำลังไป
Dragon has been defeated.
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
โอ้โหเหี้ยโทเรนไม่ตาย
You have defeated an enemy.
สวย ต่อได้นะ
Has been defeated.
อุ้ยเหี้ยอันติมาไม่ทัน
ขอเช็คระยะหน่อย
You have defeated an enemy.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ช่วยไม่ได้นะ
อุ้ยเชี่ยเอ้ยไม่ทัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตายแล้วกู
An ally has been defeated.
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
โอ้ยกดผนิตไม่ทัน
Ultimate!
ไอ้ผมน่าจะไป มีรถไฟ
ตูเลนขึ้นบนแล้วนะ
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วยระวังพุ่มไม้ด้วยกำลังไป
Light step.
โอ้ยที่มันจะเบาไปไหนวะเนี่ย
Onslaught. An enemy has been defeated.
ลองชิมดิดู
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เจ็บมากเลย
เกมมันก็จะรีแล้วรีน้อยก็ได้มังกร
เฮ้ยทำไมคลิปแดงกูมันมาอยู่ข้างนี้วะเนี่ย
ขอเช็คระยะหน่อย
กูล่าง
ไร้กาด
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
โทษกูขอโทษ
An ally has been defeated.
กู ขอโทษ โอ้ยล็อกโป้งตาย
ลองชิมดิดู
เฮ้ยจะเล่นเหรอ
Bloodbath.
ของกูมัน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แบก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย ลองชิมดิดู
โจมตี
เราต้องแทงแล้วล่ะถ้าพวกบอก
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้ย เชี่ย
เดี๋ยว
โดนซูมหน้าชาเลยกู
ลองชิมดิดู
Lotus.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ก็เลยนะ
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
Your team has destroyed a tower.
มึงมาจากไหนเนี่ย เอาไอ้เหี้ยสับไปทางไหนของกูเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Shut down.
เหี้ยเอ้ยไอ้นิ้ววัดนกรู้สึกผิดเลยกูช็อตนี้ทำไอดอลกูตัวตุยเย่ไปได้ยังไงนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
Slayer has been defeated.
ฉันจะไปเลน Dark Slayer
Dragon has been defeated.
สังเวียนยิ่งใหญ่ก็ยิ่งท้าทาย
สัตว์มาถ้ากูตกตกใจเลย
Dance like the wind.
ลองชิมดิ
An ally has been defeated.
โอ้ย โอ้โหเชี่ยมึงแรงจังวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ป้องกัน
ลองชิมดิดู
โฮโร
An ally has been defeated. You have been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้ยเชี่ยมึงแรงเกินไปทูเลน
ป้อมเลนกลางของเรา ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
สังเวียนยิ่งใหญ่ก็ยิ่งท้าทาย
Enemy ultimate!
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้
Shut down! Double kill!
โหดเกิน ระวังพุ่มไม้ด้วย
ทูเลนมาแล้วนะ
ถอย
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว หัวขาเข้าให้
น่าจะโยกขึ้นมาแล้วแหละ
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายต่อสู้สักหน่อย ขอเช็คระยะหน่อย
ไอ้เชี่ยนี่แหมอย่างรู้เลย
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
Your tower has been destroyed.
เข้าคุณธรรม
You have defeated an enemy. Shut down.
ถอย
An ally has been defeated.
โอ้
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ นี่แค่โบ
You have defeated an enemy.
อุ้ย
Double kill. Triple kill.
ว้าวยกนี้ข้าขอแล้วนะ
เกินไป
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ขอเช็คระยะหน่อย
ระวังพุ่มไม้ด้วย โจมตีป้อมศัตรูเลย
เอา object กันไหนได้มั่งวะเนี่ย
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายต่อสู้สักหน่อย
Holy Dragon has been defeated.
เลือดนักสู้ในตัวข้ามันพุ่งพล่านสุดๆ
An ally has been defeated.
โอ้โหไอ้เหี้ย มึงเป็นเหี้ยอะไรกับบัฟ
Bloodbath!
มีพวกกระจอก
ฟ้ากูเนี่ย
ไปหมดแล้ว
Your tower has been destroyed.
กลับไปกันบ้านก่อน
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
อืม
ลองชิมดิดู ขอเช็คระยะหน่อย ลองชิมดิดู
มันเข้า Slayer แน่
ขอเช็คระยะหน่อย ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
Flicker ยังไม่พร้อม
ดันเลนก่อนนะ
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
จะเข้าฟ้าละ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
นักกูโยกไปล่างนะ
Shut down.
โอ้
อืมเหี้ยไม่ขาด
An ally has been defeated.
โอ้ โหไอ้เหี้ย มันก็ถึกเกิน
Enemy double kill.
Dark Slayer has been defeated.
Your tower has been destroyed.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เชี่ยมันแรงจัด
ป้อมในของเราถูกโจมตี
สังเวียนยิ่งใหญ่ก็ยิ่งท้าทาย
Your tower has been destroyed.
ฟลอเรนติโน เลือดเหลือน้อยแล้ว
You have defeated an enemy.
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
ถอย โจมตี เหตุ
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
Enemy onslaught. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Slayer has appeared.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Shut down. Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
สังเวียนยิ่ง ใหญ่ ก็ยิ่งท้าทาย
An enemy has been defeated.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
An ally has been defeated.
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว ขอเช็คระยะหน่อย ลองชิมดิดู นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
ศัตรูกำลังโจมตี Dark Slayer
Infinite Slayer has been defeated.
An enemy has been defeated.
โอ้โหไอ้เหี้ยมึง
An ally has been defeated.
แหลก
An enemy has been defeated.
ช่วยดู โอเมน
ขอเช็คระยะหน่อย
ถอย
Nice assisting.
สวย
เบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
Double kill.
สุดยอด
สวย
An enemy has been defeated.
ใครได้ของวัดเทนนะวะ
ลองชิมดิดู นี่แค่บอบอ
อืมตายแล้ว
Your team has destroyed a tower.
Dark Slayer ของศัตรูกำลังดันป้อมอยู่
โอ้โห
Team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ถอยดีกว่านะ
Enemy double kill.
ถอยดีกว่าถอยดีกว่า เดี๋ยวไม่มีตัวเคลียร์เว็บ
ถอย ถอย
An ally has been defeated.
สังเวียนยิ่งใหญ่ก็ยิ่งท้าทาย
Enemy ultimate. You have defeated An enemy.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี ทูเลน เลือดเหลือน้อยแล้ว
ไอ้เหี้ย เกินไป
Enemy onslaught.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ทำเลนก่อนทำเลนก่อนล่างมาสูงล่าง
เคลียร์คลิปเลน Dark ที
สังเวียนยิ่งใหญ่ก็ยิ่งท้าทาย
Flicker พร้อมแล้ว ช่วยดู โทโร่
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
You have defeated an enemy.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An ally has been defeated.
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว ขอเช็คระยะหน่อย
ของเหลืองเนี่ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
ของทันมั้งรู้
โจมตี Dark Slayer
ทัน ช่วยจ่าย damage หน่อยนะ
Infinite Slayer has been defeated.
เอ
เลือดนักสู้ในตัวข้ามันพุ่งพล่านสุดๆ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
รวมตัว
ปล่อยไหนดีวะเนี่ย
ขอเช็คระยะหน่อย
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
จานลงมาจานลงมาไม่ได้ปิดละ
ลองชิมนี่ดู
Shut down.
โจมตี
Ally has been defeated. You have been defeated. An enemy has been defeated.
โจมตี
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Ultimate.
โอ้ชนะอย่างหนักหน่วง
Victory!